ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Alphard นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ เครื่องยนต์ 2.5 Hybrid รุ่นนี้เป็นรุ่น Executive Lounge นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยของรุ่น Alphard ของทั้งหมดที่ออกมาณตอนนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นสีพิเศษด้วยสี Precious Leo Blonde นะครับ เป็นสีที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ แล้วก็มีอยู่ในเฉพาะ Alphard เท่านั้น Vellfire จะไม่มีนะครับ ดีไซน์ใหม่ กระจังใหม่ นะครับ ไฟหน้าเป็น LED 3 ชั้นนะครับ สวยมาก สวยมากนะครับ ล้อลายใหม่ ตัวนี้จะมาในขอบ 19 นิ้วนะครับ ปกติ Executive Lounge เนี่ย รุ่นที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 17 นิ้วสูงสุดนะครับ แต่รอบนี้ออกแบบตัวไฮบริดออกมา โดยใช้ล้อขอบ 19 เลยนะครับ ก็ทำให้ดูเต็มซุ้มมากขึ้น ด้านท้ายนะครับ ไฟ LED ที่ด้านท้ายนะครับ มีเส้นโครเมียมต่อเนื่องกัน อักษร Alphard เนี่ยเว้นระยะทำให้มันดูเด่นมากขึ้น มีโลโก้ ตรงนี้นะครับ ชัดเจน Executive Lounge โฉม 40 นี้มาเนี่ย กระจังหน้าจะไม่มีโลโก้ Alphard แล้วนะครับ จะเป็นโลโก้ Toyota แทน แต่ว่ามาเพิ่มเติมโลโก้ Alphard ไว้อยู่ที่ประตูข้างตรงนี้ นะต่อเนื่องมานะครับ มาดูภายใน ตัวนี้เป็นตัว Executive Lounge เบาะจะไม่เหมือนกับตัวที่เมื่อวานผมรีวิวไป นะครับ ก็จะมาแบบโอ้ ใหญ่ Executive สมชื่อนะครับ เนื้อเบาะก็เนียนนุ่มหรูหรามาก ตรงนี้เขาจะมีออกแบบให้เป็นโต๊ะไว้วางคอมพิวเตอร์เซ็นเอกสารได้นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งแต่รุ่น Executive รุ่นที่แล้วก็มีละ นะครับ อันนี้ที่แปลกใหม่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้ออกแบบไว้สำหรับวางตัวเหมือนโทรศัพท์นะครับ ก็คือเอาไว้control ฟังก์ชันต่างๆ การทำงานในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ปรับอุณหภูมินะครับ เปิดม่านนะครับ จะเป็นม่านไฟฟ้าที่ประตู 4 บานเลยนะครับซันรูฟรอบนี้ก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับซันรูฟเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็น vertical line ทำให้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นคอนโซลที่อยู่เหนือหัวที่ใหญ่มาก แล้วก็มีไฟส่องอยู่ตรงกลางเลย เป็นเส้นยาวๆเนี่ยนะครับ แผง control อยู่ตรงนี้ ข้อดีคือตำแหน่งแอร์ก็ถูกย้ายมาอยู่ตรงกลาง ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ขึ้นมานั่งด้านในนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ คือปุ่มสตาร์ท ปุ่มสตาร์ทย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มี Head Up Display ที่วางแก้วนะครับ กดกระเด้ง ที่ปรับประตูมาอยู่ตรงนี้นะฮะทำให้ตัวคนขับสามารถ control การเปิดประตูด้านซ้ายด้านขวาได้ นะครับ memory 3 จุด จอกลางขนาดใหญ่ 14 นิ้วนะครับ พร้อมกับมี USB-C ที่ตรงนี้ 2 จุดนะฮะ Wireless Charge อยู่ตรงนี้ที่วางแก้วน้ำ หัวเกียร์ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะฮะ จะเป็นลักษณะเหมือนกับตัว Toyota Crown หรือตัว Voxy ที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ ตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ตรงนี้ใช้เป็นระบบสัมผัสละ มีเดินเส้นขอบไว้สวยนะครับ ขณะที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้ก็มีคนที่ชื่นชอบในประเทศนะฮะ คนญี่ปุ่นเองก็ให้ความสนใจมากนะฮะ มาดูกันตลอดเวลา ก้านจับยาวขึ้นกว่าเดิมนะฮะทำให้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ก็สามารถจับได้ถนัดมากขึ้น ในเรื่องของราคานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 2.5 Hybrid Executive Lounge นะครับ ซึ่งราคาจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ 8,720,000 เยนนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าเมื่อนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วเนี่ยภาษีจะอยู่ที่อัตราเท่าไหร่ และในรุ่นที่จะสามารถส่งมอบได้ก่อนนั้นเนี่ยผมถามกับทางเจ้าหน้าที่มาแล้ว เจ้าหน้าที่ทางญี่ปุ่นแจ้งว่าน่าจะใช้เวลาหลังจากนี้ประมาณ 4 เดือนถึง 6 เดือน จากนี้นะฮะจะเริ่มส่งมอบได้ และก็อาจจะออกมาในรุ่น Executive Lounge ก่อนที่สามารถส่งมอบได้นะครับ จะยังไม่มีรุ่นรองท็อปลงมานะครับ ซึ่งจริงๆในประเทศไทยเนี่ยที่เราขายกันมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นรุ่นไม่ใช่รุ่น Executive แล้วแต่จะเป็นรุ่นที่ชื่อ SC และ SRC นะครับก็จะไม่ใช่ตัว Executive แล้วนะครับ เพราะว่าถ้า Executive แล้วเนี่ยก็จะราคาจำหน่ายสูงมากๆนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับที่จะได้ส่งมอบก่อน แต่ผมเชื่อว่าคนไทย Executive แล้วมาก็ซื้อครับ เท่าไหร่ก็ซื้อนะครับ เพราะว่าตัวจริงรถจริง ๆ สวยจริง ๆ ครับ สวยจริง ๆ นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรใหม่ๆ มาอัปเดตจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ